สวัสดีเด้อ FC ลุงป้าน้าอาทุกคู่ทุกคน ผู้ติดตามลาวสามัคคี มื้อวานนี่ก็ได้เข้าเจาะอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าเจาะรูดอยู่ ได้เข้าเจาะรูด แต่ว่าได้ 2 1 นี่พี่น้อง ได้รูดหนึ่งเจาะหนึ่ง บ่เป็นหยัง มื้อนี้แก้มือพี่น้องเนาะ ที่ว่าเดินได้อยู่ไปได้อยู่ ติดตามต่อเด้อพี่น้องเด้อ อย่าป๋าอย่าทิ้งกันไปเด้อ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนก็ได้ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยพี่น้อง ลาวสามัคคีเมื่อวานนี่ก็ ชุดแรกก็ลาวสามัคคีก็หลุดไป อันที่สองลาวอาเซียนก็หลุดไป ลาวสามัคคี VIP ก็มาได้หนึ่งพี่น้อง นี่ 71 เขาหลุดหนึ่ง ลาว VIP ก็หลุดไป ลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ VIP ก็มาเข้าตัวเจาะพี่น้อง เข้าตัวเจาะ 58 เป็น 85 เนาะพี่น้องเนาะ ได้เจาะรูดพี่น้อง เข้ารูด เข้ารูด บ่แม่นเจาะรูด เข้ารูด เอามาเบิ่งของวันที่ 11 เด้อพี่น้อง วันนี้เด้อ ที่ 11 ลาวสามัคคีสิเป็นตัวใด มาเบิ่งมาชมมาเชียร์กันพี่น้อง วันที่ 11 กันยา 2567 ลาวสามัคคีจับคู่ 82 23 29 29 วิ่ง วิ่ง 29 วิ่ง 29 กลม 29 รอง 23 รอง 82 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 9 ลาวอาเซียน โอ้ย ผิดแล้ว เขียนใหม่ก็ผิดเลย ลาว ไปอาเซียนก่อน อาเซียน จับคู่ 13 23 0 01 01 วิ่ง วิ่ง 2 3 วิ่ง 2 3 กลม 2 3 รอง 13 รอง 01 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 3 ลาวสามัคคี สามัคคี VIP จับคู่ 41 48 41 48 78 78 วิ่ง 48 48 วิ่ง กลม 48 รอง 41 รอง 78 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 4 ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ ลาว VIP จับคู่ 5 56 56 23 23 36 36 แล้วก็วิ่ง 36 วิ่ง 36 36 วิ่ง กลม 36 รอง 23 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 3 เมจิกแดงหมดสีแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ร้านค้าก็บ่มีไปเบิ่งล่ะ เมจิกแดง ลาวสตาร์ ตา VIP VIP จับคู่ 16 10 59 วิ่ง 10วิ่ง เมิดครับพี่น้องเอ้ยปากกา เมจิกหมดแล้วเมจิกหมดแล้วกลมวิ่ง10กลม10ร่อง16ร่อง59คู่วิ่งเด่น1ร่อง0บ่ออกได้พี่น้องไอ้ขีดไม้เนาะ เบิ่งบ่เห็นสัตว์เดี๋ยวพี่น้องสิไล่ตา มาขีดไม้เอาตัวหน่อยมาขีดพี่น้อง มันแดงๆสัดๆกันเอาตัวหน่อยเขาว่าแล้ว คงไปควนอยู่ดอก บ่สัตว์บ่สัตว์ เราเห็นแน่ล่ะที่บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีจิกหน่อยลงแล้ว ลาวสามัคคีมื้อนี้พี่น้อง ของวันที่ 11 กันยา 2567 ก็จับคู่ลาวสามัคคี จับคู่ 82 82 23 29 วิ่ง 2 วิ่ง 29 กลม 29 รอง 82 23 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 9 ลาวสามัคคี ให้ลาวอาเซียน มานี่ จับคู่ 13 23 01 วิ่ง 23 กลม 23 รอง 13 รอง 01 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 3 ลาวสามัคคี VIP 41 48 78 วิ่ง 48 กลม 48 รอง 41 รอง 78 ลาว VIP 56 23 36 วิ่ง 36 กลม 36 รอง 23 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 3 ลาวสตาร์ VIP 169 16 10 59 วิ่ง 10 กลม 10 รอง 16 รอง 59 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคหมานกันทุกคู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคน เงินนองทองไหล ให้ถืกหวยรวยเบอร์กันทุกคู่ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนกันพี่น้อง อายุสุขสบายกันหมดทุกคู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ละพี่น้อง พ้อกันต่อไปสุดใหม่ สวัสดี